ตัดใบทิ้งเลยครับ พืชกินผลให้ตัดใบ พืชกินใบให้ตัดดอก ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด พืชกินผลเราตัดใบได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าใบเนี่ยสังเคราะห์แสงเป็นที่ปรุงอาหารให้กับพืช ถ้าตัดใบมากเกินไป พืชจะสร้างอาหารได้น้อย ผลไม่โต ดอกร่วง ลูกไม่ดกอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี ดังนั้นจึงตัดพอประมาณนะครับ ส่วนพืชกินใบ เมื่อมันเริ่มออกดอก พืชจะส่งพลังงานไปสร้างเมล็ดแทน ใบจะแข็งหยาบลดคุณภาพลง ดังนั้นชาวสวนจึงตัดหรือเด็ดดอกทิ้ง เพื่อให้พืชแตกยอดใหม่ ใบอ่อนสวยงาม ใบกระเพราโหระพาแมงลักตะไคร้ชะอม พืชเหล่านี้ตัดได้เลยครับ ส่วนพืชกินผล เช่น มะเขือเทศ พริก แตงกวามะละกอ หรือแม้แต่มะนาวเราตัดใบแต่งกิ่ง เพื่อที่จะให้ลมพัดเข้าออกสะดวก ไม่เป็นที่สะสมของแมลงหรือโรคพืชแบบนี้จะดีกว่านะครับ หรือพี่ๆเกษตรกรทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟัง ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ